หนังสือพิมพ์ไทยโพลิศพลัสสื่อกลางเพื่อปวงชนชาวไทย
สวัสดีครับ วันนี้ หนังสือพิมพ์ไทยโพลิศพลัสและไทยโพลิศออนไลน์ จะได้นำท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศหมูกระทะสิบบาท ซึ่งราคานี้เป็นราคาตามจริง กระผมเองก็ได้ไปสัมผัสมาแล้ว เชื่อได้เลยครับว่าของดีราคาถูกมีจริง
โอเคครับ
สะดวกมากสะดวกสบายสำหรับอ่าสำหรับผู้ที่จะมาแวะ ร้านเรานะคะหมูกระทะเราเปิดตั้งแต่
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออุ้มค่ะ
มาจากไหนครับ
มาจากสายไหมค่ะ
มาทานที่นี่
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ใช่
รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย อร่อยมากทุกอย่างอร่อยมากเลยค่ะ
หน้าตาสวยงามมากเลยครับ ครับ มีความคิดเห็นยังไงครับกับคนขาย
อร่อยคุ้มถูก สุดๆเลยค่ะ
ใช่ไหม คุ้มกับน้ำมันรถที่มา
ใช่ค่ะ คุ้มเพราะสิบบาทได้เยอะมากเลย
แล้ววันนี้มากันกี่ชีวิตครับ
ใช่ค่ะ
และคิดว่าจะมาอีก
มาอีกค่ะ
แน่นอนเนาะ
ใช่ค่ะ
ถูก อร่อยสุดยอด และเดี๋ยวเขาจะขยายสาขาที่ห้าเนี่ยแถวโน้นใกล้ๆอ่ะ ขอบคุณมากนะครับ มีอะไรเสริมไหมมีอะไรเสริม
ไม่มีแล้วค่ะ อร่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อโรสนะคะ
มาจากไหนครับ
มาจากเอ่อสะพานใหม่ค่ะ
มาใหม่
จ้ะ
มาคนเกตที่นี่
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเห็นอ่าโฆษณาในเอ่อเพจใน เฟซบุ๊ก อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองมาชิมดูนะคะ
เรารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ประทับใจมากค่ะ เพราะว่าสินค้าก็ถูกเนาะจานละสิบบาทถ้วยละสิบบาท คุ้มคุ้มค่ะ คุ้มวันนี้มากับน้องสาวค่ะ มากับน้องสาว
แล้วตรงนี้ไฮไลท์ของ ร้านนี้มีอะไรบ้างครับที่เขาแนะนำให้
ไฮไลท์เหรอคะไฮไลท์ของเราก็ตัวนี้เลยค่ะสามชั้นสไลด์นะคะ
ครับครับ
สามชั้นสไลด์ค่ะแล้วก็
อันนี้จากปากลูกค้าเองนะครับว่าสามชั้นสไลด์นี้เป็นไฮไลท์ของงานนี้
ใช่ค่ะ
และคิดว่าจะมาจาก
มาแน่นอนค่ะแล้วเอ่อแล้วก็ สาขาที่สาขานี้เป็นเอ่อสาขาที่อยู่ใกล้บ้านน้องสาวก็เลยมาแวะมาทานค่ะ
วันนี้มากันกี่ท่าน
วันนี้เหรอคะมาน้องสาวแล้วก็มากับเอ่อเพื่อนของน้องสาวค่ะมากันห้าท่านค่ะ
อืมครับ
นี่ของโนค่ะนิดหน่อยค่ะตามสบายนะคะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะอร่อยอยู่แล้ว ก็หน่อย
เจ้าของร้านตำเองครับ
แต่เจ้าของ
ครับ
อาจารย์ได้ได้ได้ ทำนี้พอขอมะละกอหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นตำอะไรครับตำปูปลาร้า
ปูปลาร้าค่ะปูปลาร้าค่ะเลิศค่ะเลิศหรูค่ะ
พูดถึงตำไทยก็มีถูกต้องไหมครับ
ค่ะมีตำไทยมีสามรสมีตำผลไม้โอ้โหมากมายมหาศาล
นี่
ที่ขาดไม่ได้นะคะคือสมุนไพรไทยมะนาว
ครับ ครับที่พูดถึงถ้าลูกค้าจะตำเองนี่ตำไหมครับเนี่ย
ยินดีค่ะได้เลยค่ะได้ทุกอย่างค่ะได้หมดค่ะถ้าสดชื่น
ตำแม่ค้าใส่เสื้อเต้าหวานแหววเลยนะครับ
โอ้โหไม่ได้ค่ะฝีมือ
เป็นแบบมาทานทานได้เลยนะครับตำเองทุกอย่างสิบบาท
เส้นเส้นมะละกอเส้นมะละกอเส้นมะละกอ
ทุกอย่างสิบบาทหมดเลยใช่ไหมครับ
ยิ้มค่ะ
ยิ้มหน่อยครับ
ยิ้มหวานหวานอย่าอ้าปาก
เอามองกล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผม ต๊อเฉลิมพลรัตนพิทักษ์นะครับแล้วก็อันนี้ก็
สวัสดีค่ะรำพึงรัตนพิทักษ์ค่ะ
ครับผม
พวกเราก็พวกเราสวัสดีค่ะ เป็นทีมงานของแม่ลำพึงนะคะ
ก็ที่มาของหมูกระทะแม่ลำพึงเนี่ยนะครับผมก็ตอนแรกเนี่ย เราเคยทำข้าวแกงสิบบาทมาด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่าทำหมูกระทะเนี่ยเป็นไอเดียของลูกสาวคนโตครับก็เลยคิดว่าเรามีวัสดุเรามีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับผมแล้วเราก็เป็น ทำร้านขายอาหารสดด้วยก็เลย ก็เลยเราก็คิดต่อยอด กันขึ้นมาก็ทำมาเป็นหมูกระทะแม่ลำพึงนะครับแม่ลำพึงหมูกระทะสิบบาทนะครับอันนี้เป็นสาขาที่สี่แล้วครับ
อันนี้เราจำหน่ายมากี่ปีแล้วครับ
อ่า
เจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือนแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะ
และลูกค้าท่านอื่นถ้าสนใจที่จะมา แวะชิมเห็นแปลกๆเอ๊ะทำไมมันถูกจังสิบบาทอย่างเงี้ยครับเราจะแนะนำยังไงในช่องทางไหนบ้าง
เบอร์โทร
ก็ สำหรับสถานที่ที่นี่นะครับผมเราก็จะอยู่หน้านิคมอุตสาหกรรม บางปะอินเลยนะครับผมก็อยู่ตรงสามแยกไฟแดงนะครับผมมีที่จอดรถหน้าร้านกว้างขวางนะครับผมก็อยู่ติดกับก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะครับถ้ามาไม่ถูกก็ search สามารถ search Google มาได้พิมพ์คำว่าแม่ลำพึงหมูกระทะสิบบาทแล้วก็เว้นวรรคบางปะอินแล้วก็จิ้มค้นหามาได้เลยครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทรถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกจริงๆก็เบอร์โทรก็จะโทรได้ที่ศูนย์ หก สี่
ห้าห้า
ห้า ห้าสี่ หกเก้า แปดแปด
หกเก้า
เราคิดว่าจะขยายสาขาต่อไปอีกไหม
วันที่ยี่สิบแปดนี้เราจะเปิดสาขาที่ห้า
ที่ไหนครับ
วันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับผมเราก็จะมีสาขาที่ห้าที่ คูบอลหทัยราษฎร์นะครับผมเราก็จะอยู่เยื้องๆกับ ซาฟารีเวิลด์อยู่เยื้องๆกับซาฟารีเวิลด์อยู่ใกล้ๆกับสำนักงานเขตคันนายาวเลยครับ
และมีสาขาขยายออกไปอย่างนี้เรามีลูกค้า หรือคนที่ดูแลของเราเนี่ยดูแลยังไงครับ
พนักงานเราเรามีพนักงานมากมายค่ะ
อ๋อ
สามารถต้อนรับแขกที่มา เยี่ยมชมเรามาอุดหนุนเรานะคะเราเราจะมีพนักงานของเราเตรียมรับต้อนรับอย่างพร้อมและก็เต็มที่ค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของหมูกระทะสิบบาทนะครับก็เพิ่งเคยได้เห็นนี่แหละก็เห็นว่าเอ๊ะมันก็ แปลกดีนะก็ขายกันอย่างต่ำก็ เป็นหัวนะร้อยเก้าสิบบาทอย่างเงี้ยครับ ท่านใดแวะไปผ่านมาแถวนี้ตรงนี้เขาเรียกนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินครับ ก็แวะมาชิมได้เลย ผมสอกแก้วคำพิวงศ์หนังสือพิมพ์ไทยโพลิพลัสรายงาน สมศักดิ์ หิรัญรุ่งถ่ายภาพ ท่านดรยุทธเนศ ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคามบรรณาธิการบริหาร
Audio Jungle.